สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ แปลว่านี่เป็นดวงสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้และแวะดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่คือดวงของคุณตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและเลือกไพ่หนึ่งใบพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบมาดูดวงวันนี้ของคุณว่าจะเป็นเช่นไร ตั้งสมาธิให้ดีตั้งจิตอธิษฐานถึงเทพองค์พลักษ์ประจำตัวคุณแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีก่อนดูคลิปนี้นะคะใครสนใจเข้ามาดูและดูให้จบใครไม่สนใจสามารถปัดผ่านไปได้เลยฟังว่านี่ไม่ใช่พลังงานของคุณนะค่ะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วนะคะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ให้ด้วยนะมาไปเลยนะเดี๋ยวพี่หมอจะเริ่มที่ไพ่ใบแรกก่อนเลยนะคะ เปิดกันเห็นเห็นสดๆต่อหน้านี้เลยสำหรับคนเลือกไพ่ใบแรกไพ่บอก ว้าวห้าไม้เท้าการงานคุณจะมีการขยับขยายนะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ผ่านมาคุณฝ่าฟันคุณเหนื่อยกับงานมาเยอะหรือเป้าหมายอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานที่คุณพยายามอยู่คุณพยายามแก้ไขหรือคุณพยายามที่จะทำทำยอดดีลงานหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะทำได้สำเร็จหรือบางคนทำตามเป้าหมายเกี่ยวเรื่องการงานทำสำเร็จจะมีข่าวดีเรื่องการงานนะไพ่ใบนี้ถึงเหนื่อยแต่ผลลัพธ์ออกมาดีแล้วก็สำเร็จเรื่องงานใครรอคอยงานนี้จะได้งานนะคะสำหรับใครฝ่าฟันเกี่ยวเรื่องการงานทำให้ได้ตามเป้าหมายจะสำเร็จเช่นกันนะคะใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ได้ให้คนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งมีความโชคดีค่ะนะคะโอเคไปใบถัดไปเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะ โอเค คนที่เลือกไพ่ใบปุ๊บว้าวใบที่สองช่วงนี้การเจรจาตกลงรอคอยสิ่งใดสำเร็จนะไพ่สองไม้เท้านะคะมีหุ้นส่วนลงทุนธุรกิจดีมากๆนะคะตกลงเจรจาอะไรกับใครไว้เรื่องเงินก็สำเร็จเรื่องงานก็สำเร็จเรื่องความรักก็สำเร็จเป็นการเจรจาพูดคุยบอกเลยว่าช่วงนี้คำพูดของคุณมีเสน่ห์มากๆและคำพูดของคุณนำมาซึ่งความสำเร็จนะช่วงนี้อาจจะต้องใช้คำพูดเยอะการตกลงการเจรจาเยอะหน่อยแต่สำเร็จเห็นผลที่ดีแล้วก็สำหรับใครที่ยื่นเรื่องยื่นเอกสารหรือรอคอยคำตอบสิ่งใดอยู่จะสำเร็จเหมือนกันนะคะส่วนงานลงทุนคุณจะได้หุ้นส่วนที่ดีเข้ามาในช่วงนี้นะคะก็สำหรับใครเข้ามาแล้วรับพลังงานเลือกไพ่ใบที่สองแปลว่าคุณจะดวงดีและขอให้คุณโชคดีค่ะนะค่ะโอเคสำหรับนะคะเลือกไพ่ใบที่สามยังอยู่ไหมพี่หมอจะเปิดไพ่ใบที่สามให้ค่ะไพ่ใบที่สามปุ๊บว้าวใบที่สามวันนี้ได้เงินนะเก้าเหรียญขึ้นรอคอยเงินสำเร็จนะคะคาดหวังหรือตั้งใจสิ่งใดไว้สำเร็จตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จรอคอยเงินวันนี้บอกเลยว่าได้หยิบจับเงินก้อนเอ่อพื้นฐานเงินแต่ละคนไม่เท่ากันถ้าเงินพันเยอะสำหรับคุณคุณได้เงินพันถ้าเงินหมื่นเยอะสำหรับคุณคุณได้เงินหมื่นหรือบางคนเงินล้านเยอะสำหรับคุณคุณได้เงินล้านค่ะสำหรับใครเลือกไพ่ใบที่สามขอให้โชคดีเรื่องการเงินนะคะแล้วก็สำหรับนะคะไพ่พี่หมอก็เปิดไปให้ทั้งสามใบแล้วก็ให้ทุกคนโชคดีรับพลังงานดีๆจากไพ่ที่พี่หมอเปิดไปแล้วเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ